สวัสดีครับ คลิปนี้คุณก็อยู่กับผมในช่องขนมอีกแล้วนะครับผมพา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 ม ก็นะครับ วันนี้ผมจะมา ข้ามสำนักเลเวล7กันนะครับผม อันนี้เป็นชุดสำหรับเจ้าสำนักนะครับ ตอนนี้ก็บวก5อยู่นะครับ เราจะมาข้ามกันนะครับผมนี่ ผมก็ซื้อยันข้ามมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มียัน20นะครับที่เราจะใช้นะครับผม โอเคคุมหลอมเตรียมพร้อมนะครับ มาไป ขยับก่อนขยับก่อนโอเคมาไปครับเร็วๆ ผมจะบวกแบบใช้แคส5เปอร์นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้กดเรนโยนะครับผม มาครับ ไปเร็วนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บต้องลงวอนะเนี่ย จะทันก่อนลงวอไหมเนี่ย ขออย่างเดียวขอบวก8นะครับไม่เอาบวก0นะครับ ขอบวก8นะครับผม คนจะวอแล้วมันจะวอเที่ยงคืนแล้วเนี่ย ขอหินสวยๆหน่อย โอเคนะครับผม <laughs> รีบไปรีบมารีบไปวอนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับผมมา ถือว่าสวยแล้วแหละ ตาผมคงไม่เพี้ยนนะครับผมเช็คก่อนนะครับ คุมหลอมโอเค สำนักเวล7บวก5หินแดงโอเค ยัน20แคสบวก5เช็คเรียบร้อยนะครับ กดโสมกดเลือด <laughs> โอเคครับมาพร้อมกัน1 <laughs> เดี๋ยวกูกดอัดเรียงเนี่ยมาโอเคนะผมกดอัดแล้ว <laughs> 1 2 3โอ้ย ตกใจมันมีแคสอีกนี่หว่ามันมียืนยันแคส เอาไหมเอาไหมเอาไหม1 2 3ไอ้เหี้ยซ้ำซ้ำ เหี้ยล้มเหลว เหี้ยจะมีอะไรบวกติดกับเขาบ้างไหมเนี่ย โอ้โหทุกคนแตก ฮ่า <laughs> ท้อแท้ โอเคนะครับผมก็ <laughs> บวกแตกอีกแล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม <laughs> เจอกัน